สีสันถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง สีสันถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเราลองปาดซิม สุกครับ สุก สุกอยู่แล้ว ป๊าดโถ ฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย นะ อืม กลิ่นหอม หอมงา ซิมก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับ แซบเสยofficial กลับมาอีกแล้วครับ พอดีมีหน้ากากหมูอยู่ข้างหน้าครับ <laughs> มีหน้ากากหมูอยู่ข้างหน้าก็เลยว่าเดี๋ยวสิลองเฮ็ดอ่า หน้ากากหมูอบปิ๊บ หน้ากากหมูอบปิ๊บครับ แต่ว่าสิเฮ็ดคล้ายๆ วิธีการคล้ายๆเฮ็ดหน้ากาก หน้ากากหมูกรอบเลย เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจิ้มต้มหนังแล้วครับ ต้ม ต้มหน้ามันแล้วครับ แล้วก็จิ้มหนังให้เป็นรูพุ้นเนี่ย แล้วเฮาสิหมัก ตากแดดไว้จักหน้อยซะก่อน จั่งเอาเข้าอบครับ ทาน้ำมันพืชจักหน้อย จั่งเอาเข้าอบ เพื่อว่าหนังมันสิกรอบพร้อมอะนะ เฮาสิอบปิ๊บนี่ ใส่งาพร้อม เอ้า กำลังเตรียมขั้นตอนครับ ก่อน ก่อนลงมือครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้แซบเสยofficial นำแหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆทุก Ep ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม ไป ขอเวลาสักครู่ สักครู่ เดี๋ยวขอจิ้ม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 แทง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  ครับ เดี๋ยวกลับมาพ้อกันครับ ซอสงาขาวครับ เดี๋ยวเฮาสิใส่ หมักหน้ากาก ก็ ปรุงง่ายๆเลยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสหวาน น้ำตาล ซอสหอย ใส่น้ำเคี่ยวใส่น้ำตาล เฮาสิเอามาหมักหน้ากากหมูเฮาพี่น้อง หลังจากหมักซอสครับ เรียบร้อยแล้วหน้ากากหมูเฮาก็พร้อมที่สิใส่ปิ๊บแล้วพี่น้องเอา เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เฮาก็อ้อมไปเรื่อยๆครับบาดนี้ เอาแล้วค่อยมาลุ้นกันครับว่าสิกินได้บ่ได้สิแซ่บอยู่บ่สิไหม้สิสุกบ่หรือเป็นแนวใดครับ มา มาครับพี่น้องครับมาแล้วครับพร้อมซิมครับพี่น้อง มื้อนี้หน้ากากหมูอบปี๊บครับเฮาได้อ่าน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยงยี่ห้อนึง ครับมามามาซิมนำเอา ใดๆก่อนเริ่มซิมนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คนำแด ป้าผู้พี่น้องคุณนะอันนี้ทั้งหูมันครับอันนี้ทั้งแก้มทั้งปากทั้งดัง สีสันถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องสีสันถือว่าสวยเลยเดี๋ยวเราลองปาด ซิม สุกครับสุกสุกอยู่แล้ว ปาโถ ฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย นะ อืม กลิ่นหอมหอมงาซิมก่อน อืม หอมซอส อืมมันงา ดังมัน อืม ดังมันไม่น้อยนึง <laughs> โอเคเลยยังกรอบครับหนัง ทั้งดังมันยังกรอบ ไม่น้อยนึง กับน้ำจิ้ม อืม เข้ากันกับน้ำจิ้ม รสชาติผ่านเลยครับ อืมคือคือ เอากับน้ำจิ้มนวลๆนะครับน้ำจิ้มแบบคักๆเลย น้ำจิ้มแบบ ถึงๆเลย มามาเอาน้ำกัน อืม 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 มากับเสียงนกเสียงไก่ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนอยู่ครับออกมาจากปิดกับพาพี่น้องซิมเลย ทางนาเดซุกบอก โอ้ยทางนากับซุกพี่น้องเลย ซุกซุกซุกคือกัน นะครับ ทั้งหู เข้ากับน้ำจิ้มพริกเกลือเลย อืม ทั้งหูนี่กรอบกรึบกรับ น้ำจิ้มมันมีเผ็ด เข้ากันพี่น้องเออ ทั้งทั้งหนังทั้งหนาทั้งคาง ซุปบอกมึงนู้ อืม ซุปพอดีเลยท่านผู้ชม ขอกินแบบนี้เลยนะครับ คุณนะ อืม ทั้งคาง นุ่ม เพราะมันมันหลายกว่า อืมละมุน อืม เมนูนี้ กับข้าวก็ดีกับแกล้มกับคัก ซุปพอดีเลยครับอีกอย่างเขาต้มก่อนพร้อมรอบนึงครับความซุปมันก็มาก่อนอยู่แล้วแล้วก็มันที่ต้มมันออกไปพร้อมก็เลยบ่เลี่ยน หอมงา ตัดสินใจถูกแล้วที่ใส่งามานำ นะครับเด้งๆเลย ป๋าแจ๊คเปลี่ยนจากเอาไปทอดเห็ดหน้ากากหมูกรอบเป็น หน้ากากหมูอบปี๊บ หอมงาครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ พี่น้องทางใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์มื้อใด ให้ได้ลองซิมให้ได้ลองกินพุ่นนะ ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆ ตุ้ยกับน้ำจิ้มเข้ากัน อืมเต็มปากเต็มคำครับพี่น้องครับ กับเมนูที่ ดี ไอ วาย มาลองทำครั้งแรก ปกติเห็ดตะไก่อบปิ๊บ ลองซิมทั้งปากทั้งปาก ปากมั่งครับตัวเนี้ย ก็สิมีความเป็นหนังความเป็นยืดหยุ่นหลายกว่า อืม มีความเด้งกว่า บ่เหนียว กินง่าย ทั้งกรอบฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง ทั้งกรอบ ฟังเสียงเลย แซ่บ ผ่าน ต้องมีจัดอีกแน่นอน ตัวนี้เนี่ยเครื่องหน้าหนึ่งได้ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีกเครื่องหน้าป๋าแจ๊คเอาไปต้มใส่มาม่ามา โดนโดน ไผ่หมักมันๆผ่านเลย กกหูกกหูซิมทางกกหูเนี่ย มีความเป็นเนื้อลายครับมองนะ เนื้อ มีความเป็นเนื้อลายแถวกกหูมัน เอาคำนี้เลย ยังมีความฉ่ำ แซ่บพี่น้องเลย มันงา แนะนำ หาผักหาแตงหาหมากถั่วหาอย่างอะไรครับที่มากินจ้อยแก้เลี่ยนได้เอามากินน้ำกันเลย ถึงแน่นอนละกะ เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม แฟลชดับแป๊บนึงท่านผู้ชม โอ้ กองฮ้อน กองฮ้อนแล้วเอา เอาเป็นว่า พอดีอากาศฮ้อนครับแฟลชฮ้อนกล้องรับแล้ว เอาเป็นว่า Ep นี้ผ่านครับแซ่บพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำนะ Ep หน้าสิหาอย่างมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินอีกคืนนี้ครับ กดติดตามมาแล้วบ่พลาดทุก Ep แน่นอนครับเอาเป็นว่ากลับมาพบเพาะกัน Ep หน้านะครับ Ep นี้ขอบคุณหลายๆครับกองฮ้อนกองฮ้อนขอประทานอภัยพี่น้องเลย <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบาย